สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง พอใจให้สุขนะคะ พอใจให้สุขวันนี้นะคะ อ้าว เรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งคือ ผู้แต่งคือศาสตราจารย์กิตติคุณฐปณีนาครทรรพนะคะ แต่งตอนที่อายุได้ สิบแปด ปี ซึ่งปีนั้นเนี่ยเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เนาะแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ลักษณะของพอใจให้สุขเนี่ยเป็นกลอนสุภาพนะคะ เป็นคำสอนที่ให้ผู้หญิงมีความพอใจกับความเป็นตนเองนะ ตามกำเนิดและตามสภาพที่เป็น และ ให้ เป็นคนที่มีความดีนะคะ เป็นสำคัญ นี่คือสิ่งที่ สอนเนาะ ต่อไปนะคะ อ้าว เรามาเริ่ม ถอดบทกลอนแต่ทีละวรรคเนาะ แม้มิได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว ความหมายคือถึงจะไม่ได้เป็นดอกกุหลาบ ซึ่งดอกกุหลาบเนี่ยเขาเปรียบเทียบเป็นลักษณะ ดอกไม้ที่มีความสวยงาม นักเรียนดู อ่า เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามและหอม ซึ่งคนส่วนใหญ่ชอบใช่ไหม เขาบอกว่าถึงเราจะไม่ได้เป็นเพียงดอก เป็นดอกกุหลาบที่มีความหอมสวยเนี่ย ก็ให้ เราพอใจแม้เราจะเป็นเพียงแค่ดอกระดาขาว ซึ่งอาจจะไม่ได้สวยมากมาย แต่เราก็ยังเป็นดอกไม้นะคะ ต่อไป แม้มิได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอแรมตา เราก็หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นดวงจันทร์นะ อันสกาวก็คือมีสีแสงที่สดใส ถึงแม้ไม่ได้เป็นดวงจันทร์ที่สดใส แต่เราก็พอใจที่จะเป็นเพียงดวงดาวดวงเล็กๆ แต่ก็ยังมีแสงในตัวเองนะคะ นี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบเนาะ ต่อไปนะคะ แม้มิได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ ก็จงรักเป็นโนรีที่หรรษา ความหมายคืออะไร หมายถึงว่า เขาเปรียบหงส์เนี่ยนะคะ หงส์เนี่ยเป็นยังไงลูก มีความสวยงามขาว นะ เปรียบเหมือนเป็นคนที่มีความสวย สูงศักดิ์นะคะ เขาถึงบอกว่าถึงไม่ได้เป็นหงส์ก็ให้เป็นโนรี โนรีก็คือนกตัวนี้ ที่มีความหรรษาคือขอ ถึงไม่ได้เป็นหงส์ที่มีความสวยงาม แต่ก็เป็นนกที่มีความสุขสนุกสนานนะ แม้ไม่ได้เป็นน้ำแม่คงคา แม่คงคาคือแม่น้ำ สายหลัก แม่น้ำใหญ่ที่อยู่ในอินเดียเนาะ อ่า จงเป็นธาราใสที่ไหลเย็น ถึงไม่ได้เป็นแม่น้ำสายหลากใสที่ยิ่งใหญ่ก็ขอให้เป็นเพียง เพียงน้ำที่มีความใส มีความเย็นนะ ดูแล้วก็สดชื่น ได้กินแล้วก็สดชื่นนะคะ ต่อไป แม้มิได้เป็นมหาหิมาลัย จงพอใจจอมปลวกที่แลเห็น อ่า มาดูนี่คือมหาหิมาลัยนะ กับจอมปลวกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ถึงจะไม่ได้เป็นภูเขาหิมาลัยที่มีความสวยงาม ก็ให้พอใจในความเป็นจอมปลวกนี่แหละ อย่างน้อยก็เป็นเหมือนภูเขาเหมือนกันเนาะ แม้มิได้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญ ก็จงเป็นวันแรมที่แจ่มแจ้ง ก็หมายถึงว่า แม้ไม่ได้เป็นพระจันทร์เต็มดวง แต่ก็ขอให้เป็นจันทร์เสี้ยว อย่างน้อยก็ยังเป็นพระจันทร์เหมือนกัน นะคะ สุดท้าย แม้มิได้เป็นต้นสนระหง จงเป็นพงอ้อสะบัดไม่ขัดขวาง นี่คือส-สนนะ แม้ไม่ได้เป็นต้นสน สนระหงคือสูงโดดเด่น ก็ขอเป็นเพียงพงอ้อนะคะ ที่ก็สูงเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่โดดเด่นแค่นั้นเองนะคะ ก็ยังมีความเหมือนในความแตกต่างเนาะ แม้ไม่ได้เป็นนุชสุดสะอาง ก็หมายถึงไม่ได้เป็นคนสวยงาม ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวยงาม แต่จงเป็นนางที่มิใช่ไร้ความดี ก็หมายถึงให้เป็นผู้หญิงที่มีความดีนะ อ่ะ สุดท้ายอันจะเป็นสิ่งใดไม่ประหลาด กำเนิดชาติดีทรามตามวิถี ถือสันโดษบำเพ็ญให้เด่นดี ในสิ่งที่เราเป็นเช่นนั้นเทิน ก็สรุปได้ว่า ถึงจะเกิดมาเป็นอะไรก็ตามนะคะ ต่อให้กำเนิดชาติดีหรือไม่ดีก็ตาม ให้เราบำเพ็ญความดี ให้เด่นด้านความดี และให้พอใจในสิ่งที่เราเป็นแบบนั้นนะคะ สำหรับบทนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พอใจให้สุขเนาะ นักเรียนได้ศึกษาแล้ว เสร็จแล้วให้นักเรียนไปทำตอบคำถามใน Google Form ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับพอใจให้สุขจบเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเรื่องบทกลอนนะคะ สวัสดีค่ะ